ก็ยังเหมือนเดิมนะก็เสียดายนะครับ แต่ว่าผมก็ชื่นชมนักกีฬาต้องขอขอบคุณนักกีฬาทุกคนนะครับ แล้วก็ขอแสดงความยินดีกับทีมโปแลนด์เอ้ยกับทีมเบลเยียมด้วยนะครับ ทีมเบลเยียมวันนี้เขาก็ เล่นได้ดีแล้วก็วางแผนมาดีนะนักกีฬาของเบลเยียมส่วนใหญ่ก็ตัว key player ก็ทำได้สำเร็จนะครับ เราก็ยังมี ข้อผิดพลาดแต่ว่าในขณะเดียวกันเนี่ย สิ่งที่เราเห็นก็คือเด็กๆนักกีฬา ใหม่ๆของเราเนี่ยเขาก็พัฒนาขึ้นเยอะนะแล้วก็ได้แต้มแล้วก็ทำความสำเร็จของทักษะได้เยอะ แต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นก็ยังมีข้อผิดพลาดที่เราจำเป็นที่ต้องปรับปรุงนะเราได้เรียนรู้มากกับเกมเกมนี้แล้วก็โอกาสที่เราจะทำแต้ม โอกาสที่เราจะชนะในแต่ละเซตเนี่ยเราต้องเรียนรู้ในสิ่งนี้อันนี้เป็นเรื่องที่สำคัญนะครับ ก็คงคิดว่า เดี๋ยวหลังจากนี้นักกีฬาคงจะต้องมาพูดคุยกันแล้วก็ discuss แล้วก็พยายามที่จะแก้ไขนะครับ ตอนนี้เดี๋ยวก็ต้องขอไปเช็คสภาพร่างกายของนักกีฬา แต่ว่า โดยรวมแล้วทุกคนมีสปิริตที่ดี มีจิตใจที่มุ่งมั่น แล้วก็อยากจะเอาชนะในในทุกๆแต้มในในทุกๆเซตนะครับ อันนี้ก็ถือว่าเป็นสิ่งที่ดี แล้วก็นักกีฬาที่ลงไปเล่นทุกคนพยายามทำหน้าที่ของตัวเองอย่างดีที่สุดนะครับ เราต้องดูเรื่องของรายละเอียดของ Key Player ของเราตัวหลักๆของเราที่ จำเป็นที่จะต้องจบสกอร์ อันนี้เราต้องพัฒนาตรงนี้นะแต่คิดว่ามันก็ยังมีโอกาสที่จะเรียนรู้แล้วก็เติบโตแล้วก็พัฒนาร่วมกันได้
ถ้ามองภาพโดยรวมค่ะ ก็คล้ายๆเมื่อวานค่ะ ในจังหวะที่เราควรทำได้ แต่เราก็ไม่สามารถทำได้อย่างเงี้ยค่ะ มันก็เลยทำให้เกมในวันเนี้ย กลับกลายเป็นฝ่ายของเขาที่เอาชัยชนะไปค่ะ ใช่ค่ะ ก็คือน้องๆสามารถ ลงไปแล้วสามารถแสดงศักยภาพของเขา แล้วก็โชว์ performance ของเขา โชว์ความมั่นใจ แล้วก็โชว์ในสิ่งที่เขามีออกมาให้ทุกคนเห็นได้ทำให้คนทำให้โค้ชสามารถเชื่อมั่นในตัวเขาได้ หนูมองว่าเป็นอะไรที่ดีมากๆสำหรับน้องๆใหม่ๆค่ะ ต้อง recovery ให้ดี ทานอาหารให้ดี เพราะว่าพวกนี้ก็เป็นเกมหนักเหมือนกันค่ะ ถึงเราจะแข่งตอนเย็นก็ตาม แต่ว่าก็เป็นเกมหนักมากเหมือนกัน แล้วก็เราแข่งมาแล้วสองวันติดอย่างเงี้ยค่ะ ร่างกายเราก็เริ่มอาจจะแบบเริ่มเริ่มอ่อนล้าบ้าง หนูก็มองว่าเราต้องทานให้ดีแล้วก็พักผ่อนให้เพียงพอค่ะ ค่ะ ก็ยังขอขอบคุณทุกคนเหมือนเดิมนะคะ ที่คอยเชียร์แล้วก็เป็นกำลังใจให้เราค่ะ ก็ วันนี้ถึงเราจะแพ้แต่ว่าเราค่อยๆดีขึ้นค่ะ พรุ่งนี้เราก็จะพยายามทำให้ดีขึ้นมากกว่าเดิมค่ะ ขอบคุณค่ะ